คลิปนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาแกะกล่องเช็คพัสดุให้กับลูกค้าอีกแล้วนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อล้อแม็กมาเป็นขอบ 18 กว้าง 10 นะครับออฟเซ็ต-44 แล้วก็เป็นสีดำด้านนะครับ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนเลยว่าสีดำด้านตอนนี้สินค้าในสต็อกหมดแล้วนะครับ จะมีอีกทีก็อีก 2 เดือนเลยครับ ทุกคนมีแต่สีดำเงานะทุกคนแล้วก็เป็นสีน้ำตาลทองนะครับ นี่ครับแกะกล่องมาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพลาสติกหุ้มหนึ่งชั้น แล้วก็จะเป็น ผ้าคลุมหน้าแม็กนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันกระแทกที่ขอบตัวนี้ นะแล้วก็จะเป็นฟองน้ำหุ้มอีกทีนึง นี่ลูกค้าสั่งซื้อมาเป็นตัว สีดำด้านนะครับ เป็น offset -44 18 นิ้วนะครับ เป็นลาย GRS ที่มีที่เราที่เดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นงานที่เราสั่งผลิตขึ้นมาเอง นะให้ดูรอบๆก่อน ออฟเซ็ต-44 ความลึกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอาไปใส่กับรถที่แปลงหน้าเป็น GRS นะครับ ก็จะออกมาเสมอพอดีกับซุ้ม ให้ดูด้านหลัง มานี้สวยๆครับผมก็จะมีเป็นโลโก้โตโยต้าให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ก็เอาไปใส่กับตัว บล็อกตรงดุมนี้ได้เลย แล้วก็จะมีเป็นน็อตล้อเดิมนะครับน็อตเบอร์ 21 นะครับ ติดรถให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งของกัน ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับผม